โอเคครับผม
ครับ
โอเคครับผมสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับพวกเรา DVI
สวัสดีครับสมุยครับ
สวัสดีครับชีต้าครับ
สวัสดีครับป๋อครับ
สวัสดีครับอูครับ
สวัสดีครับแฟรงค์ครับ
สวัสดีครับต่างครับ
ครับสำหรับโปรเจกต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของเราเลยครับที่จะได้ไปเรียนรู้เนาะแล้วก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเราที่จะมาถึงเร็วๆนี้เนาะครับ
แต่ละคนเลย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เอ่อสำหรับสมุยคิดว่ามันมันเป็นประตูอีกบานหนึ่งด้วย แล้วก็เป็นการทำงานที่เราคิดว่าต่อไปเนี้ยการทำงานอันเนี้ยจะทำให้เราได้พัฒนาแล้วก็เติบโตในวงการไปในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าทาง PSYCHICFEVER แล้วก็ BALLISTIKBOYZ เองเนี่ยก็เป็นวงที่มีคุณภาพเนาะอาจจะเป็นวงใหม่ แต่ว่าเป็นวงที่มีคุณภาพทั้งเรื่องการร้องการเต้นแรปแล้วก็การทัศนคติในการใช้ชีวิตเขาด้วยเพราะก็หวังว่าน่าจะได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
ครับผมผมก็ตื่นเต้นฮะอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ <laughs> ชอบอาหารญี่ปุ่นครับอร่อยครับ
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
คือผมรู้สึกว่าโอเคเราไปในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันด้วยครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากไปศึกษาวัฒนธรรมเลยด้วยจะได้แบบแลกเปลี่ยนอะไรกันครับมีอะไรหลายอย่างเลยที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแน่นอนแล้วก็เราจะได้เนี่ยครับเปิดโลกพวกเราเหมือนกันพวกเราก็หมายมากก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกทีนึงนะครับ
ครับก็ดีใจมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ร่วมงานกันอีกเนาะสำหรับ PSYCHICFEVER แล้วก็ BALLISTIKBOYZ ครับก็ไว้เจอกันนะครับ
ครับก็ของอูนะครับก็ตื่นเต้นมากรู้สึกว่าเรากำลังจะไปประจนภัย <laughs> รู้สึกว่าเราต้องได้ประสบการณ์อีกมากมายแน่นอนเพราะว่าเราต้องทำงานกับทั้ง PSYCHICFEVER ทั้ง BALLISTIKBOYZ ค่าย LDH นั่นเองครับก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันครับ
สำหรับผมก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเหมือนฝันนะเพราะว่าเราเราไปถึงปุ๊บเรารู้แผนแล้วก็โอ้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเราซึ่งเป็นวงใหม่แต่ว่าได้ประสบการณ์ที่แบบได้โอกาสที่ได้รับประสบการณ์ดีๆพวกเราก็ทำให้เต็มที่สุดครับแล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองเนาะสร้างผลงานดีๆกันต่อไปฮะ
ใช่
อืมถือว่าเป็นโอกาสในชีวิตที่หาได้ยากแล้วกันครับผมที่เพิ่งเราเพิ่งเดบิวต์กันไปด้วยแล้วนี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่สองที่ต่อมาด้วยซ้ำเนาะก็ถือว่า เป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เราเอาจริงๆ ตอนนี้ยังรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นอะยังรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆก็คิดว่าจะทำโอกาสครั้งนี้ให้มันดีที่สุดครับ
ตื่นเต้น อืมทำกับให้ได้ให้สมกับโอกาสที่ได้รับนะครับเราก็แบบเหมือนเพิ่งเดบิวต์มาแล้วเรามีแบบผลงานแล้วการจะมีผลงานแล้วด้วยได้ไปญี่ปุ่นด้วยเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดให้เหมาะสมกับโอกาสที่เราได้รับ
คือเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์จริงๆ
ไม่ใช่ทุกคนเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าเป็นแผนที่เราไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าถือว่าเป็น เป็นการที่เราได้รับรู้พร้อมๆทุกคนแล้วมันก็ ประทับใจครับผมใช่
นี่
หมดหมดคลังแล้วครับ
<laughs> ไหนลองสักคำหนึ่งหน่อยสักคำหนึ่ง
เฮ้ยมีอีก
กิวด้ง
แน่
อ่า
ข้าวหน้าเนื้อ
<laughs> คิดว่าเดี๋ยวจะคงไปเรียนรู้ที่นั่นอีกเยอะเลยครับผม
ใช่ใช่
อืม
โอ
โอ้้
ก็
best friend
นั่นแฟน
Yeah.
best friend
<laughs> ชอบนะผมชอบอยู่กับทาง PSYCHICFEVER เนาะมันเหมือนมันเหมือนเพื่อนที่คุยกันคนละภาษาก็จริงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะคุยกันให้มันรู้เรื่องอ่ะอาจจะภาษาอังกฤษบ้าง
อืม อืม
อ่า
ภาษาญี่ปุ่นบ้างแต่เราพยายามที่จะ connect กันตลอด
เคมีเนาะเคมี
อืม
อืม
มันไปด้วยกันนะครับในเรื่องแบบว่าไม่ว่าจะเรื่องทัศนคติเรื่อง passion หรือแม้กระทั่งเรื่องนิสัยใจคอที่แบบเราคุยเล่นกันเหมือนเหมือนเพื่อนสนิทที่แบบรู้จักกันมาได้แบบสักพักหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางเขาเองก็ถือว่าแบบไม่ได้ถือตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันด้วยมากกว่าที่จะแบบเป็นแค่ร่วมงานกัน
อืม
อ่
อ่า
ว้าว
า
ครับผมซิงเกิลสอง
เฮ้ย
ก็
ก็อยู่ในช่วง
อืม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 
เออ
เตรียมโปรเจกต์ซิงเกิลสองครับผม
เตรียมตัว เร็วๆนี้หรือเปล่า
เร็วๆนี้หรือเปล่ารอติดตามแล้วกันครับอืม
เร็วๆนี้ รอติดตาม
อะไรนะฮะ ดูมีพิรุธสุดๆ
ไม่มีเลยครับ
<laughs> อ้าว
อืม
คือมันคงไม่ออกจากคอนเซปต์ของเรามากกับความ
อืม
ใช่
เป็นวงความเป็น DVI เนี่ยแหละฮะก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นเอ่อ Dream Evolution อยู่แล้วก็
อืม
ยังไงทำเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
สนุกแน่นอนเพลงต่อไปคือพวกเราจะให้ energy อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันใน
ใช่ถือว่า
process ต่อๆไป
ใช่เป็นก้าวที่สองของเราพัฒนาการก็รอติดตามครับผม
Yeah. ครับผม
อ่าครับผมก็เร็วๆนี้นะครับผมกับงาน
อืม
ซัม
เทศกาล Summer Fest ที่จะจัดเร็วๆนี้ที่ Central World นะฮะ
อ่า
สิบสี่ สิบห้า สิบหก ครับผมบอกเลยว่ายกกองทัพ 4NOLOGUE มาแบบเต็มที่แน่นอนบอกเลยว่าสนุกครับผม
Super Fluid Fest สองพันยี่สิบ
อ่า
อ่
สามครับผม
Yeah.
า
นี่
Super Fluid
ใช่ใช่ก็จะมีไม่ได้แค่ 4NOLOGUE แม้เรามีศิลปินอื่นๆมาร่วมร่วมกับเรา
อ่าก็ต้องรอติดตาม line up ครับผม
อ่า
แล้วก็อยากฝากงานที่พวกเราจะไปที่ญี่ปุ่นกันด้วยเนาะเออวันที่
ครับผม
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนี้ยี่สิบหกมีนา
ยี่สิบหกมิถุนา
ยี่สิบ
ใช่
มิถุนา
หกมิถุนา
มิถุนา
มิถุนามิถุนา
นา
ครับผมก็ฝากงานวันที่
มี จะไปแล้วเหรอ
ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับผมกับ PSYCHICFEVER Live Tour ครับผมก็บอกเลย จัดเต็มแน่นอนครับ
แล้วก็ยังมี Octopop สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเดือนตุลานะฮะก็จะมีทาง
นะครับ
PSYCHICFEVER แล้วก็ BALLISTIKBOYZ มาด้วยแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็อาจจะมีศิลปินกลุ่มอื่นๆใน
อ่า
LDH มาร่วมกันด้วยนะครับผมก็อยากให้รอลุ้นกันนะครับผม
ใช่ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ